สวัสดีจ้ะพี่น้องเมื่อนี้อากาศดีนะจ๊ะเนาะ อันปัจจิว่าโอ้ยนี่เอ้ยเมื่อนี้เป็นหยังคือมีตั้งแต่ป่าแถข้างทางปัจจิว่า วันนี้นะจ๊ะ หลังจากที่ลูกพาไปกินอาหารเช้ามาแล้วกะ จะพาพี่พาน้อง ไปเที่ยวสวนเที่ยวฟาร์มอยู่ต่างแดนนะคะ ว่าเพิ่นปลูกหยังแน่จ้ะฟาร์มที่เราจะไปนี้ก็คือ อันเฮาสามารถเก็บเองได้เด้อจ้ะเด้อผลไม้หรือว่าผักตามฤดูกาลเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนจะถึงฟาร์มเราก็ชมบรรยากาศ ทางเขาฟาร์มเพิ่นก่อนนะจ๊ะเนาะ อันภาพก็อาจจะ เต้นดึกดักดึกดักเด้อพี่น้องเพราะว่าหนทางมันก็ เป็นหลุมเป็นร่องเป็นบ่อเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ามาจ้าไปชมกันไปเที่ยวกันนะคะ เอาบรรยากาศ คันเป็นบ้านเฮากับทงไฮทงหน้าล่ะเนาะพี่น้องเนาะมาให้ชมจ้า บ้านเมืองเพิ่นก็ อยู่บ่ได้แตกต่างกันกับบ้านเฮาดอกจ้ะพี่น้องในเมือง ในต่างจังหวัดคือกันล่ะเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องถึงแล้วนะคะเราก็จะเข้าไปในฟาร์มนะจ๊ะเนาะ ก็เริ่มมีคนมากับมีแหละจ้ะก็ ภาพก็สิ อันบ่นิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าหนทางมันนั่นเป็นหนถนนลูกรังเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีสตรอเบอรี่ก็เป็นผลไม้บ้านเพิ่นนี่แหละจ้ะเดี๋ยวนิกจะพาไปเก็บนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราได้กระต่ายแล้วนะคะแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะพานิกไปดูนะคะว่าในฟาร์มมีอะไรมั่งค่ะตามมาค่ะโอเค
We've got three strawberry beds open at the moment. There's the one across the middle there you can get to down this path.
โอเค
There's one over there in the far corner under those trees, which you can either go through that bed or down here and left and down in.
โอเค
Or there's a big bed you probably saw on your right as you came up the drive. That's strawberries.
โอเค
Wherever you go, go well in, because people always stop at the front to pick.
โอเค
And this is serious picking, not man picking. This is parting the leaves and looking right in. But people are coming back with full, well, there's punnet there, look, lady, so there's plenty of fruit out there. You just have to look for it. But,
Yeah,
you know, you're the right gender.
I'm sure I can find it.
You'll find it.
Yeah.
It's men that can't find anything.
Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs> มาด้วยจ้ามาเก็บอันนี้เป็นทุ่งดอกตะวันดอกทานตะวันแต่ยังไม่ออกค่ะ ตามมาจ้าตามมา มาจ้ามาหาเราจะเจอไหมเนาะวันนี้ อู้ลูกเบ้อเร่อเลยจ้าลูกเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวจะดู ใกล้ๆค่ะ Come closer please. ตาดีได้ นี่ยังก็เพิ่นว่าดูค่ะดู คนเดิน นี่ เห็นไหมคะ นู่นเต็มเลยพี่น้องเบิ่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 ง เสียดายเนาะมันเน่าจริงไหมพี่น้องเบิ่งแน่ มันเน่ามันเน่า ดูลูกนี้ จะดู สวยสวยสวย เห็นไหมคะ แต่ต้องดูดีๆนะจ๊ะมันจะเน่าด้วยนี่ ต้องดูดีๆ ฟังนี่สิเป็นอันหมากม่อนบ่บ้านเฮาเอิ้นราสเบอร์รี่แต่ว่า เพิ่นบ่ทันให้เขาให้เก็บเด้อจ้ะเพิ่นยังอ้อมไว้อยู่ นะจ๊ะ อาทิตย์หน้าละมั้งคันคือจังอั่น เจ้าของฟาร์มเพิ่นอั่นเว้ากับนิกเนี่ยเนาะ เต็มจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น อีหยังกับเพิ่นว่าอัน แลนด์มาร์คหรือว่าที่คน อยู่ประเทศนี้เพิ่นนิยมกันเด้อจ้ะเวลา หน้าฤดูร้อนก็สิมีผู้เพิ่นมีฟาร์มมี นี่แหละจ้ะปลูกผักปลูกผลไม้ แล้วก็เปิดให้คนมาเก็บกินเก็บเอง ให้มาเที่ยวนั่นแหละจ้ะ เพิ่นก็ให้ตะกร้า เดินออกไปเพิ่นก็จังคิดเงินนะคะเนาะคันอยากกินก็กินได้อยากเก็บไปกินไปกินจนอิ่มพุ่นละพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอีก ประเภทหนึ่งเนาะจ้ะหมากม่อนพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้สุกจ้ะเพิ่นก็ปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เนาะจ้ะเนาะ จริงๆแล้วน่ะถ้าเราไปเก็บตามธรรมชาติก็มีเด้อจ้ะเดี๋ยวนิกสิไปเก็บให้เบิ่งให้มันสุกกันแถวเลาะบ้านนิกนะจ้ะ เห็นบ่จากการเกษตร แล้วก็มาทางนี้นี่นี่นี่หมากเทียนนิกว่ามันคือบักย่อมอันนี้ทรง เพิ่นบ่ทันได้เปิดให้เขาเก็บพี่น้องอู้ยเบิ่งแน่ ดกบ่จ้า โอ้ยเดี๋ยวต้องมาจอบด้วยนี่ว่าเพิ่นใช้เขาเก็บมือใดเนี่ยจะได้มาเก็บ แล้วอันนี้ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้อง เบิงเบิงเบิง แซ่บแซ่บด้วยนี่ อันนี้เขาก็ยังไม่ให้เก็บนะคะ นี่จ้ะ เต็มเลยพี่น้อง แต่เสียดายเขาไม่ให้เก็บ นี่ก็ไม่ได้เก็บให้พี่น้องเบิง นู่นแหละจ้ะ แต่แดด มันอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่เด้อจ้ะเด้อ มาจะไปชมกันต่อว่ามีอะไรอีกเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมาจ้ะหมากมอนหมากมอน หมากมอนในต่างแดน เห็นไหมคะ จ้ะก็มาอีกมุมหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้popular อีหลีกับแปลงสตรอเบอรี่นี่แหละพี่น้อง คนก็หลายหลายจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเก็บน้ำนิก ตาอีหยังกับเพิ่นว่าตาดีก็ได้ของดีเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับนิกน่ะ อยากเก็บไปหมดละเลียตนเจ้าของฟาร์มเพิ่นจ้ะ มันก็พอกิน นั่นละเห็นหน่วยหนึ่งอยู่นี่อุ้ยสวยสวยสวยหน่วยนี่สวยเห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ